อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการเล่นของเล่น เราจะมาเปิดกล่องตัวนี้ด้วยครับ ตัวนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ไทรเซราท็อป เปิดออกมาเลยครับโอ้โหเราได้สีเทา ตัวนี้จะเป็นสีส้มแล้วก็สีน้ำตาล สีเทามาแล้ว โอ้โห นี่มาเอาตัวอื่นมาเปิดด้วยครับ อันนี้เป็นเจ้า คอกโคไดจระเข้ ร้องเพลง แล้วตัวนี้ก็คือเจ้าคิงคอง ดังดังดัง คิงคองนักต่อสู้ ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของ สัตว์ตัวใหญ่นะครับ นี่ก็ จระเข้อีกหนึ่งตัว นี่ตัวนี้น่ารักนะครับ ปิกาจู ส่วนตัวนี้เป็นเจ้าไรออนสิงโต สิงโตจะวิ่งตรงไปข้างหน้า นี่ก็เป็นเจ้าด็อกสุนัข นี่สุนัขก็จะมีเสียงดนตรี นี่ก็คือเจ้าแรบบิทกระต่าย ส่วนตัวสีชมพูนี้คือ Buffalo ควายนั่นเองร้องมอมอด้วย และนี่ก็ซีบราม้าลาย โอ้มีเสียงดนตรีด้วยครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ชนถอย โอ้โห ดูสิครับเพื่อนๆ มันวิ่งไปเรื่อยๆ เป็นวงกลมนี่เห็นไหมมีกลไกเฟืองด้านใน ตัวนี้ก็จะเปิดแค่แสงนี่ และตัวสุดท้ายของเราคือเจ้า คิงคอง โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย